ว้าวเย้
ว้าวนี่นี่นี่เอามือแตะแตะไหนมือแตะแตะ มือแตะทะเล มือแตะ แตะแตะ
ไหนปูเหรอ ได้ปูด่าง
นี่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 
เอ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำ จมน้ำจมน้ำ
เอ้าทำไมล่ะลูก โอ้โหเปียกเลยเว้ย
เอ้ยจมนะอุ้ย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 จมน้ำจมน้ำจมน้ำทำไมลูกกลัวทะเลเหรอ หลานยายทำไมทำหน้าอย่างวะ
แม่ก็เปียกอะลูกเอ้ย
หลานยายทำหน้าอย่างวะ หลานยายทำหน้าอย่างวะ หลานยายทำสู้โอ้ยกลัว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 
กลัวอะไรกลัวอะไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแม่อยู่นี่
กลัวทำไมอะลูกมันน้ำทะเลมีคลื่นลูก
เออ
ไม่อะลูก กลัวทำไมลูกมาได้หรอกเด็กยังต้องปรับกำลังปรับไง
ไหนนี่นี่นี่แตะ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 นั่งตรงนี้ก็ได้นั่งตรงนี้นี่นี่นะแม่แตะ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 
นั่งกอดซ้ายกอดซ้าย
แตะแตะแตะนี่นี่กอดสายนี่อุ้ย
กอดซ้ายกอดซ้าย
นี่ นี่นี่
ทีนี้แม่เขียนเขียนเขียนเนี่ยเอาโซนนี่เขียนเขียนเขียนเนี่ยเขียนโอ้
นี่ นี่เอาซะครับอู
้ โอ้ เย้ Ozone ครับ
เดี๋ยว
เย
อะไรนะ
้
ครึ่งตัวแล้ว ozone เปียก
ได้อยู่ในร้าน
ตัว
ว้ายว้ายอย่าพับขึ้นมาหมดว้าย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 
ไอ้อย่าไปไกลนะ
นู่น
มานี่ลูกมานี่อย่าไกลมาก ไม่สังเกตว่าน้ำตรงนี้มันซัดไปขึ้นมาแล้วมันจะลึกลงไปลึกลงไปน้ำมันขึ้นเนี่ย
นี่
ไม่ใช่น้ำลงนะนี่น้ำกำลังขึ้นนะเนี่ย
ปั้นเป็นกองปั้นเป็นกอง
เอ๊ะหาดทรายนี้ค่อยชั่วหน่อยเดินสบาย
ใช่ดีกว่านี่มานั่งเลยลูกนั่งเลยนั่งได้นั่งได้
ไม่มีหิน เอ
เริ่ม
กลัวกลัวเวลาขึ้นมาเสียงดังโอ๊ยปัดมือปัดมือโอ้ยหลานยายปัดมือเดี๋ยวไปถ่ายระวังกระไดบันไดหน่อยหน้าทิ่ม โอ้ยหลานยายโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลานยายหลานยาย โอ้ยหลานยายกลัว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 โอ้โหดูสีหน้าสิ
นู่นไปหาปู่เร็วไปหาปู่
ไป หาปูหาปูดิ หาปูหาปูหาปูเอาไปไหนหาพ่อหาพ่อหาพ่ออุ้ยเดี๋ยวหาพ่อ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 
หาพ่อหาพ่อ
ให้ปู่จะไว้จูไว้
ไม่ได้มองเลยว่าตัวเองลงน้ำมาวิ่งหาพ่ออย่างเดียวเลย
หาว่า
ไม่มองลืมตัวไปว่าพ่ออยู่ในน้ำ
ลืมตัวลืมตัว
เอารองเท้าใคร
อ่ะนะหาแม่นะหาแม่
ให้ปู่
ไม่หาพื้นมันลาดไงพื้นมันลาดเขาเลยยังไม่ค่อยกล้าขึ้น
หาแม่เร็ว
เอาไปหาแม่ลูกไปหาแม่
หาแม่หาแม่
หาแม่ลูกหาแม่
มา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 เดินมาเดินมา
หาแม่หาแม่หาแม่
โอ้สั่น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 
ไหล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  หลานยาย
สั่นสั่นสั่นนิดนึงสั่นนิดนึง
หลานยายโอ้ไม่ต้องกลัวนะลูกนะเดี๋ยวก็ชินลูกเดี๋ยวก็ชินนะลูกนะ
อ่ะนั่ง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 
เดี๋ยวอีกหน่อย ozone จะชอบทะเลนะลูกนะ
อ่ะไหนนั่ง อึ๊บ
โอ้โหเวลาเนี่ยเอาหมวกหล่นแน่แกเกือบแม่ทันเวลาพอดี ทันเวลาพอดี
แดดไม่ร้อนลูกไม่เป็นไร
ออกเลยออกเลยเดี๋ยวเลอะ
หาปูมาหาปูมา
หาปูไหมหาปูไหม
หาปูไหมลูกหาปูไหม
หาพ่อดิ
มาเร็วเร็ว
หาปูไหมลูก
มาวิ่งลงมาเร็ว เดินเดิน
ทำไมมือมันสายติด
ยังไงอะลูก ยังไงลูกกลัวก็กลัวอยากเล่นก็อยากเล่นหรือไงลูก
มาล้างมือก่อนมา มา ล้างมือก่อนมา
อ๋อ
นานไปแล้วไหม
ฮะ3 นาทีกว่าเอง
มาล้างมือเร็ว
ไปล้างมือเร็วปู่พาไปล้างมือเร็วๆ
หลานยาย
ล้างมือล้างมือล้าง
โอ้ยดูหน้าสิสังเกตหน้าโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปู่ไม่เอาไม่เอาผมกลัวปู่ปู่ครับผมครับผมกลัวปู่ปู่อย่าทำงี้สิครับผมกลัวครับ
อันนี้ไง
ปู่ครับปู่ครับโอ้ยปู่ครับ
เดิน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 
น้ำทะเลมันน่ากลัวครับ
โอ้
เดิน
ปู่ครับ
กลัวทะเลเหรอลูก
น้ำทะเลมันน่ากลัวครับปู่ครับไม่หรอกยังไม่ชินเดี๋ยวพอชินก็ชอบไม่มันมีเสียงไงมีเสียงคลื่น
กลัวเหรอ
ว้ายแรงขึ้นแรงขึ้น
ยังเป็นครั้งแรกของเขาอยู่
เฮ้ยนั่น
เออใช่ใช่เพราะวันนั้นตาเอาไปตามก็อุ้ม
เพราะว่านั้นเอาลงน้ำไม่ได้แค่แตะๆเฉยๆน้ำมันสกปรกใช่อันนี้น้ำมันยังไม่
แล้วน้ำสกปรกด้วยไม่น้ำสกปรกด้วยนี่น้ำสะอาด
มีน้ำใส
เอาเชิญ
อ๋อนี่เออ นี่น้ำสะอาดมากนะคะหาดทรายตรงนี้ น้ำสะอาดสุดๆเลยมีม้าค่ะเขาขี่ม้า ozone ม้าลูก
โอ้ยมาถ่ายรูปเร็วเร็ว ลา ลา มาถ่ายรูป โอ้ทำไม